สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่หมอเส็งไทยแลนด์นะคะ วันนี้นะคะก็ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะตรวจแมะนะคะ กับคุณหมอแบงค์นะคะ เป็นทายาทของคุณหมอเส็งนะคะ ก็สามารถจองคิวได้เลยนะคะ ตอนนี้มีการตรวจแมะนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ นี่นะคะ จะเป็นการตรวจแมะนะคะ ของคุณหมอแบงค์นะคะ วันนี้นะคะก็มีการจองคิวนะคะ ใครสนใจนะคะที่อยากตรวจแมะนะคะ กับคุณหมอแบงค์นะคะ ก็สามารถจองคิวผ่านเพจของเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือคิวนะคะ ในการจองคิวนะคะ นี่คือเว้นระยะห่างนะคะของ ช่วงของโควิดด้วยนะคะ นี่คือการตรวจแมะของคุณหมอเส็งนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณหมอแบงค์จะเป็นการตรวจแทนนะคะ เป็นทายาทนะคะของคุณหมอเส็งนะคะ ตรวจแมะนะคะ เป็นการตรวจแมะนะคะใครสนใจนะคะ จองคิวด่วนเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะน้องวิภานะคะ สวัสดีค่ะ อยากตรวจแมะนะคะ ก็มาได้เลยนะคะ อยากตรวจ จองคิวผ่านเพจคุณหมอได้เลย เพจนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ คุณหมอแบงค์นะคะ เป็นทายาทคุณหมอเสงนะคะ นี่ก็คือเป็นการ เรียกว่าจองคิวนะคะ ก็มีการนั่งนะคะ ทิ้งระยะนะคะ ช่วงของโควิดเนาะนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากรู้ว่าตรวจแมะแบบไหนนะคะ ก็คือนี่นะคะ นี่คือการตรวจแมะในการจับชีพจรนะคะ ในการตรวจนะคะ คือประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าน้องวิภานะคะ ที่มาจากเยอรมันหรือมาจากอังกฤษอยากตรวจแมะกับคุณหมอเสงกับหมอแบงค์นะคะ ก็สามารถมาตรวจแมะได้นะคะ นี่ค่ะ หลายๆคนไม่รู้ว่าตรวจแมะแบบไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอขอไลฟ์ไว้นะคะ ถ้าเกิดมีใครสนใจนะคะ ก็ จองคิวได้นะคะ ต้องจองนะคะ เพราะว่าถ้าไม่จองก็ไม่ได้ตรวจนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องมีบัตรคิวนะคะ นี่นะคะ คร่าวๆนะคะ นี้อยู่ที่หมอเส็งสำนักงานใหญ่นะคะ โอเคเนาะ ใครสนใจจองคิวได้นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ สำนักงานใหญ่นะคะ นี่คือสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ วันนี้คนอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ แต่คิวนะคะ หลักร้อยเลยนะคะ คิวคือหลักร้อยเลยนะคะ อาจจะ จองคิวกันนิด นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจรีบจองนะคะ รีบจองคิวด่วนเลยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนมาชมมาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ